ของจากเซิร์ฟพม่าจะโดนแบนไหมไม่โดนนะครับคุณผู้ชมคือรับของจากเซิร์ฟพม่าไม่โดนแบนเพราะพม่าไม่มีเซิร์ฟนะครับเป็นเซิร์ฟเดียวกับเราแค่เปลี่ยนภาษาเฉยๆนะครับคุณผู้ชมก็
หากท่านกำลังมองหาเว็บขาย ID เกม ไอเทมโค้ดเกม บัตร Garena Shell บัตรเติมเกมออนไลน์ ผมขอแนะนำเว็บนี้เลยครับ ขั้นเทพ ไม่โกงไม่เกรียน100%แน่นอน ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับท่านผู้ชม
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปาโนนจากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วคุณผู้ชมจังหวะนี้ อีไปหนึ่งหมัดสิครับคุณผู้ชมตอนนี้นะครับก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาเป็นกิจกรรม login นะครับของเซิร์ฟพม่านะคุณผู้ชมก็ที่ทุกคนถามว่าพี่ครับโทเค็นนี้มันจะหาจากไหนครับพี่ก็บอกไว้ว่ามันได้จากการ login อย่างเดียวนะครับคุณผู้ชมไม่สามารถหาได้จากอื่นนะเมื่อรับโทเค็นครบ4อันเราสามารถแลกชุดได้คุณผู้ชมเป็นชุดนี้เลย แล้วมีคนอีกคนถามนะครับว่าพี่ครับรับของจากเซิร์ฟพม่าจะโดนแบนไหมไม่โดนนะครับคุณผู้ชมคือรับของจากเซิร์ฟพม่าไม่โดนแบนเพราะพม่าไม่มีเซิร์ฟนะครับเป็นเซิร์ฟเดียวกับเราแค่เปลี่ยนภาษาเฉยๆนะครับคุณผู้ชมก็ เป็นการ login นะครับคุณผู้ชมเมื่อ login ครบ6วันก็จะได้โทเค็นอีก1อันนะคุณผู้ชมก็คือ login ถึงวันที่18นะครับคุณผู้ชมอันนี้นะ ส่วนอันนี้แลกได้ถึงวันที่8เดือนหน้านะคุณผู้ชมก็คือง่ายๆว่าเขาจะให้เรา login นะครับทุกวันนะครับจนกว่าจะได้โทเค็นนะคุณผู้ชมส่วนวิธี login ง่ายๆครับน้องไม่จำเป็นต้องสลับภาษาทุกวันนะครับน้องเล่นอยู่เซิร์ฟไทยก็ได้แค่เข้าเล่นเกมทุกวันนะครับคุณผู้ชมพอถึงเวลาปุ๊บ เนี่ยน้องเข้าเล่นเกมทุกวันนะครับ น้องเข้าเล่นเกมทุกวันใช่ไหมครับพอถึงเวลาใช่ป่ะเนี่ยอันนี้6วันนะครับคุณผู้ชมถึงวันที่18ปุ๊บ น้องเข้าเล่นเกมตั้งแต่วันนี้ครับจนถึงวันที่18นะเล่นทุกวันเลยพอถึงวันที่18ปุ๊บน้องก็มาที่ตั้งค่านะแล้วกดเปลี่ยนภาษาคุณผู้ชมเมื่อก่อนมันจะเป็นภาษาไทยอย่างนี้ เนี่ยเมื่อก่อนมันจะเป็นภาษาไทยแล้วก็เปลี่ยนภาษาเป็นภาษาพม่านะครับนี่ และเราก็ logout แล้ว login เข้านะหรือไม่ก็ออกจากเกมรอบนึงนะครับเพื่อรีนะครับหลังจากนั้นนะพอเข้ามาปุ๊บก็จะกลายเป็นกิจกรรมของเซิร์ฟพม่าทันทีนะคุณผู้ชมก็สามารถมารับของกันได้เลยคุณผู้ชมนี้ แล้วก็รางวัลใหญ่นะครับก็จะเป็นนี่นะครับคุณผู้ชมก็คือเป็นร่มชูชีพแล้วก็โทเค็นนะครับคุณผู้ชมก็ ผมขอแคปหน้าจอไว้ไปทำคลิปก่อนนะครับคุณผู้ชมก็นี่ครับ แค่ง่ายๆครับคุณผู้ชมแค่เล่นเซิร์ฟไทยนะครับแล้วก็เล่นเซิร์ฟเราปกติอะถึงเวลาวันที่18ปุ๊บน้องเปลี่ยนภาษามาเป็นภาษาพม่านะครับคุณผู้ชมแล้วคุณผู้ชมก็ เข้ามารับของนะครับแล้วก็ได้โทเค็นไป2อันเมื่อได้โทเค็นนะครับ ครบ2อันสามารถแลกตั๋ว diamond ตั๋วปืนตั๋วอีโวได้อย่างละ3ใบแต่ถ้าเกิดน้องไม่เอาตั๋วใช่ไหมครับน้องยังเก็บต่อนะครับน้องสามารถเอามาแลกชุดได้1ชุดนะครับจะเป็นชุดผู้หญิงหรือชุดผู้ชายก็ได้แต่เลือกได้แค่ชุดเดียวเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมคิดว่าทั้งหมดมันจะได้แค่4โทเค็นนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดผู้หญิงหรือชุดผู้ชายก็คือจะได้ชุดเดียวเห็นไหมชุดผู้หญิงนี่ สวยนะครับสำหรับชุดนี้นะครับคุณผู้ชมผมจะแลกเป็นชุดผู้หญิงนะเพราะว่า เหมือนชุดผู้ชายพี่จะมีแล้วนะคุณผู้ชม ก็นี่ครับง่ายๆครับคุณผู้ชมมีคนบอกว่ากลัวมากเลยไม่กล้าแลกเลยครับพี่ไม่ต้องกลัวครับคุณผู้ชม GM Atto นะครับการันตีเองนะครับว่าสามารถรับของจากเซิร์ฟพม่าได้โดยที่เราจะไม่โดนแบนนะครับแต่ยกเว้นเซิร์ฟพม่าแล้วไม่สามารถรับของจากเซิร์ฟอื่นได้ครับนี่ก็คือชุดนะครับนี่ชุดผู้ชาย จะเป็นแบบนี้นะครับชุดผู้ชายเนี่ยเห็นปะ เห็นไหมชุดผู้ชายก็จะเป็นแบบนี้นะผู้ชม ถ้าชุดผู้หญิงก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผู้ชมก็ชุดผู้หญิงผมน่าจะไม่มีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผู้ชม นี่คือชุดที่ผมเอาบอกกันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผู้ชมก็ อย่าลืมนะครับ สามารถเข้ามาล็อกอินได้โอ้โหเข้ากระหมัดมากผู้ชมดูชุดดิ ชุดเข้ากระหมัดนะชุดผู้ชายดูเอาเรื่องเอาเรื่อง หมัดไฟไซตามะผู้ชม เป็นไงครับผู้ชมก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งดีๆนะที่ผมจะทำต่อไปผมจะทำคลิปเซิร์ฟพม่ากับเซิร์ฟไทยนะก็คือจะทำคลิป2กิจกรรมนะครับ2เซิร์ฟนี้นะเพราะว่ามันไม่โดนแบนอยู่แล้วไงถ้าเกิดใครที่แบบว่า เป็นผู้ติดตามใหม่หรือว่าเป็น ชาวพม่านะครับ ก็สามารถติดตามผมได้นะครับ เพราะว่าผม ไม่ดื้อนะครับผมได้หมดนะครับ เมื่อก่อนผมเคยทำงานอยู่โรงงานนะครับทำงานกับคนหลายประเภทนะครับ ก็คือแบบว่าทำงานกับชาวต่างชาตินะครับหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นพม่าเขมรลาวนะครับ แต่ว่าผมพอฟังภาษาเขาออกแค่บางประเทศเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม ก็คือไม่ใช่ว่าพี่ฟังได้ทุกภาษานะครับ แต่ว่าก็พอฟังออกบ้างอย่างภาษาพม่าเนี่ยพี่ฟังออกเป็นบางคำนะครับ แล้วก็ ภาษาเขมรก็ฟังออกเป็นบางคำเนื่องจากว่าพี่ทำงานกับคนหลายประเทศนะครับ ก็คือว่าเขาจะมีคนที่พูดไทยได้แล้วเขาแบบว่าสามารถพูดสำเนียงบ้านเราได้ ต้องบอกว่าชาวพม่าเป็นพี่น้องชาวพม่านี่ น่ารักนะครับ เพราะว่าการพูดการจาเขานี่ ค่อนข้างที่แบบว่าเป็นกันเองนะครับ แล้วก็มีการพูดการจาที่ค่อนข้างดีนะครับคุณผู้ชม ที่สำคัญสาวพม่าสวยมาก <laughs> เมื่อก่อนเคยตามจีบอยู่แต่จีบไม่ได้ <laughs> ไปแล้วคุณผู้ชมบ๊ายบายครับคลิปนี้